นุสบาปุณณกันต์ควงลูกชายคนเล็ก น้องกัน เปิดตัวครั้งแรกหล่อระดับพรีเมียม นุสบาควงลูกชายคนเล็กน้องกันเปิดตัวครั้งแรกหล่อระดับพรีเมียมเผยเรื่องสุดช็อกสูญเสียคุณพ่อกระทันหันคาอ้อมกอดทำชีวิตไร้พลังเลิกรับละคร2 ปี นุสบาปุณณกันต์นักแสดงตัวแม่ที่วันนี้ขอควงลูกชายคนเล็กน้องกันวัย 17 ปีมาเปิดตัวครั้งแรกกับความหล่อระดับพรีเมียมเมาส์วีรกรรมสุดแสบที่แม่นุสถึงกับกุมขมับและเปิดเผยโมเมนต์พี่น้องน้องปุณและน้องกันที่รักกันแบบสุดๆจนแม่อดปลื้มไม่ได้พร้อมเล่าเหตุการณ์สุดช็อกสูญเสียคุณพ่อกระทันหันในอ้อมกอดตัวเองจนทำให้ชีวิตไขว้เขวเลิกรับงานละคร2 ปีทุกประเด็นในรายการคุยแซบโชว์พี่นุชรู้สึกยังไงบ้างมีลูกชายหล่อทั้งคู่เลย นุสบา มันเร็วมากเลยเรายังเพิ่งเห็นเขากลมๆอยู่เลยแล้ว อยู่ดีๆวันหนึ่งโครงหน้าเริ่มเป็นหนุ่มขึ้นจมูกเริ่มโด่งรูปร่างเริ่มเปลี่ยนไปจนวันนี้ ยังเรียกเขาไอ้อ้วนอยู่เลยตอนเด็กๆเขาจะจ้ำม่ำมีอยู่ชั่วโมงหนึ่งเขาจะกินเยอะมากไอติม10ถ้วยโดนัท10ก้อนนั่งกินอยู่บนเตียงแล้วพี่ก็ชอบกอดเราเป็นคนชอบเด็กมีเนื้อมีหนัง สมัยน้องกันเด็กๆโดนเรียกว่าอ้วนรู้สึกยังไงบ้าง กัน ผมเป็นเด็กก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไร ไม่ใช่แค่ความหล่ออย่างเดียวนิสัยก็เปลี่ยนอีก นุสบา เมื่อก่อนตอนเด็กๆเขาจะชอบแกล้งมากเขาจะแตกต่างจากน้องปุณคนโตน้องปุณพูดอะไรเขาก็จะยอมตั้งแต่เด็กแต่คนนี้ตรงกันข้ามเป็นเวอร์ชั่นหนึ่งเลยเมื่อก่อนเราทำงานด้วยกันถ่ายโฆษณาตั้งแต่เขา3 ขวบน้องปุณก็เหมือนกันคนนั้นให้ทำอะไรก็ทำตามน้องกันเวลาอยู่ในสตูเห็นนุชเข้ามาแกล้งร้องให้แกล้งทำให้เละทุกอย่างแต่เขาคงจำไม่ได้เพราะแค่ 3-4 ขวบแต่เมื่อไหร่นุชออกไปจากห้องผู้กำกับสั่งให้ทำอะไรก็ทำเหมือนกับแกล้งให้เราเสียหน้าคุณ control ลูกไม่ได้เลยหรอ อันนี้เป็นความตลกของเขาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ชอบแกล้งเราอย่างเราอยากให้เขาถ่ายรูปให้ส่งมือถือให้ก็ถ่ายไป10มุม10ภาพก็เช็ครูปเป็นยังไงปรากฏมีแต่รูปตัวเองแลบลิ้นปลิ้นตาคือกดถ่ายแบบเซลฟี่ทำเหมือนว่าถ่ายเสร็จแล้ว น้องกันจำได้ไหมแกล้งแม่แบบนั้น กัน ก็จำได้ครับผมยังแกล้งถึงวันนี้เลย ชี้แจงหน่อยทำไมทำอย่างนั้น กันบางทีคุณแม่โพสต์อินสตาแกรมเยอะตอนเด็กๆผมไม่ค่อยชอบถ่ายรูปผมตลอดบางทีถ่ายด้วยกันก็ทำหน้าอะไรอย่างนี้จะได้โพสต์ไม่ได้ครับ นุสบา ไม่มีเละหมดเลยรูปมีแต่รูปหน้าเกลียดลิ้นห้อยออกมาบ้าง ทุกวันนี้ยังแกล้งอยู่ไหม กัน แกล้งอยู่ครับ เห็นว่ามีดึงเปียดึงผมคุณแม่ นุสบานั่นตอนเด็กๆวีรกรรมเยอะมากไปงานอีเวนต์กันนักข่าวเต็มเลยกำลังสัมภาษณ์วิ่งมาข้างหลังดึงผมดึงเสื้อให้เรากระตุกนักข่าวหัวเราะกล้องโยกไปหมดแล้วก็วิ่งหนีไปเลยคนโตเขาจะไม่มีทางทำอย่างนี้ถ้าไปอีเวนต์กับน้องกันนุชจะต้องใส่เสื้ออีกแบบที่รัดกุมมากแกล้งทุกช็อตทุกมุมเลยเผลอไม่ได้เลย น้องกันสนุกหรอในการแกล้งแม่ กัน ใช่ก็ตลกดี แล้วแกล้งคุณพ่อบ้างไหม กันไม่เคยแกล้งอาจจะนานๆครั้งแต่ว่าไม่เคยดึงเสื้อ มีแกล้งพี่ปุ่นบ้างไหม กัน พี่ปุณแกล้งตลอดครับ นุสบา แกล้งพี่ชายตลอดพี่ชายก็ยอมน้องตลอดนุชจะได้ยินตอนเขาเล่นบาสเกตบอลกันสัมพักจะได้ยินเสียงเขาร้องไห้อันนี้ตอนเขาเด็กๆนะเพราะเขาห่างกัน6 ปีพอร้องไห้วงแตกก็เลิกคนเล็กจะร้องเพราะแพ้แล้วพี่ก็ต้องยอมแก้ในเกมหน้าเพื่อที่จะให้น้องหยุดร้องไห้ แล้วมีแกล้งอะไรพี่อีก กัน ผมจะชอบให้พี่โดนดุบางทีผมกำลังเล่นแล้วแพ้อย่างทีก็จะร้องไห้แล้วก็บอกว่าพี่ตีผมให้คุณพ่อคุณแม่โกรธพี่เขาก็รับนะครับ ลึกๆกลัวพี่ปุ่นไหม กัน ไม่ค่อยกลัวครับตั้งแต่เด็กเขาไม่เคยดุผมเขาเป็นพี่ที่ดี เห็นว่าชอบเอาความลับของพี่มาบอกแม่ กัน ก็นานๆครั้งแต่ว่าทุกทีผมไม่บอก นุสบา ถ้าของพี่ชายไม่บอกเขารู้กันสิบปากแน่น เวลาเขาแกล้งกันพี่นุชพี่ดุบ้างไหม นุสบา ก็มีดุเหมือนกันส่วนใหญ่พี่จะไม่ค่อยเพราะเขาห่างกันเยอะถ้าห่างกัน 2-3 ปี ก็จะไม่ค่อยสู้กันพอห่างกันเยอะๆรู้สึกเหมือนพี่เขาเอ็นดูแล้วยอมมากกว่า ตีลูกบ้างไหม นุสบา ไม่เคยเลยมีแค่โมโหมากพูดแล้ว ไม่ทำอาจจะเป็นวัยมั้งเราพูดอย่างแต่จะทำตรงกันข้ามตลอดทุกเรื่องเด็กผู้ชายเนื้อเริ่มหาที่ยึดเหนี่ยว ไม่ได้แล้ว เอาลูกไม่อยู่ก็มีบ้าง แต่ไม่เคยลงไม้ลงมือเหมือนเขายั่วเรามากกว่า เพราะความที่เขาเหมือนเด็กที่ชอบสนุกที่เห็นเราปรี๊ดกลัวคุณแม่บ้างไหม กัน ไม่ค่อยกลัวแต่บางทีตอนเขาโกรธมากผมอาจจะหยุดนิดนึง เวลาเขาโกรธมากเขาเลเวลไหน กัน ตะโกนอะไรอย่างนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งโยนดินสอที่ผมเห็นโกรธจริงๆ แล้วเลเวลในการดุลูกมันขนาดไหนเหมือนในละครไหม นุสบา ไม่มันเหมือนโกรธจริงๆจนต้องเดินหนีไปอีกห้อง แล้วลูกก็กันขำอีก นุสบา ใช่คือที่เราโกรธมันไม่มีความหมายเลยกลายเป็นเขาบอกตลกดี แล้วถ้าเป็นเรื่องที่พี่นุชจัดการไม่ได้ให้ใครจัดการ นุสบา มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นเหมือนกับให้เขาทำการบ้านแล้วเขาก็ไม่ยอมลุกมาเล่นเกมอยู่นั่นแหละเริ่มดึกแล้วเปิดประตูเข้ามาดูก็อยู่ที่เดิมไม่รู้จะทำยังไงทั้งดูสารพัดจะทำท่าแล้วก็ไม่ work ต่อองโทรหาคุณพ่อให้มาช่วยบอกเขานุชต้อง FaceTime เดินถือมาในห้องส่องให้ดูจะเป็นอย่างนี้อย่างนั้นก็เล่าไปเขาแซวนุชกลับมาว่านี่ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆหรอพี่ยุ่งอยู่มากเลยนะงานเยอะมากเลยนะพอเขาได้ยินเสียงเท่านั้นแหละลุกขึ้นมาทำทุกอย่างจบเสร็จเราไม่ต้องพูดอะไรเลย คือครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาที่เราพูดมันไม่มีความหายเลยจริงๆแสดงว่าคุณพ่อดุมาก กัน ถ้าอยากดุเขาก็ดุครับ นุสบา เขาก็พูดด้วยเหตุผลไม่ใช่ดุด้วยเสียง กัน ใช่ครับคุณแม่เขาจะดุด้วยเสียงไม่ค่อยมีเหตุผล แต่น้องกันจะเชื่อพี่ปุณ กัน เชื่อพี่ปุณครับพี่ปุณเขาไม่เคยดุผมจะคุยกับผมจริงๆสอนด้วยเหตุผลทุกทีเขาไม่ค่อยสอนผมพอเขาสอนผมก็ต้องตั้งใจ เรื่องอะไรที่พี่ปุณเขาเป็นห่วงเรามากที่สุด กัน จะเป็นการเรียนคุณพ่อคุณแม่เขาก็อยากให้เรียนได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าพี่ผมเขาเคยผ่านมาแล้วเขาเคยไปโรงเรียนเดียวกันกับผมผมก็ถามเขาครูเป็นอย่างนี้เวลาสอบต้องเป็นอย่างนี้ ส่วนใหญ่ปรึกษาพี่ปุณเรื่องอะไร กัน ก็ชีวิตทุกอย่างการเรียนโรงเรียน พี่ปุณเขาปรึกษาเราเรื่องความรักไหม กัน บางทีครับนานๆทีพี่ปุณเขาโตกว่าอยู่แล้ว ก็ไม่ค่อยได้ปรึกษาถ้าจะให้ผมพูดผมก็ยังไม่เคยผ่านมา นี่รออยู่ว่าจะมีแกล้งคุณแม่บ้างไหมในรายการ กัน โตแล้วตอนที่แกล้งมากๆตอนนั้นเด็กๆก่อนตัวยืดก่อนฮอร์โมนจะมาหลังจากนั้นเขาก็ดีขึ้นมากเขาก็เริ่มเห็นอกเห็นใจเมื่อก่อนชอบเห็นเราปรีดปราดแล้วมีความสุขแต่เดี๋ยวนี้ไม่แกล้งแบบนั้นเวลาออกไปไหนยังไม่กลับบ้านเขาจะเป็นคนเดียวที่โทรตามแม่อยู่ไหนกลับมาหรือยังกินข้าวหรือยังโอเคไหมมันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เมื่อก่อนไม่เคยมีเป็นลูกคนเล็กที่มีความเห็นอกเห็นใจคอยเป็นห่วงคอยถามเราเปลี่ยนมากเลยจากที่แกล้งเราตลอดจริงๆเขาแกล้งเพราะเขารักเรามากสุดอยู่ติดกับเรามากสุด นุสบา นุชอาจจะตีความว่าสมัยเด็กๆเหมือนลูกคนเล็กที่เรียกร้องความสนใจอยากให้ได้ความรักมากขึ้นอยากให้แม่สนใจเขาแต่ไม่รู้จะแสดงออกยังไงก็เลยอย่าโน่นอย่านี่จริงๆแอบเป็นเด็กสวีทเบาๆเหมือนกัน นุสบาใช่ถึงแปลกว่าตอนเด็กๆไม่เป็นแบบนี้พอโตมาเหมือนกับมีความอ่อนโยนที่เหมือนเราได้ลูกใหม่อีกคนนึงเลย เห็นพี่น้องรักกันขนาดนี้ดีใจไหม นุสบาอาจจะเป็นเพราะเขาห่างกันมาก6 ปีพี่เขาเหมือนเป็นทั้งพ่อและเพื่อนที่เขาจะปรึกษาเรื่องเรียกก็ได้เขาก็ตอบคำถามให้ได้เรื่องเพื่อนเรื่องแฟนเขาก็คุยกันได้อย่างน้อยเขาก็จะมีเพื่อนปรึกษาด้วยก็แบ่งเบาเราไปได้เยอะเห็นว่าตอนที่พี่ไปเมืองนอกน้องทนไม่ได้เลยต้องให้บินตามไปเลย นุสบาใช่มีอยู่ช่วงหนึ่งตอนเด็กๆน้องปุณเขาไปเทอมหนึ่งเป็นซัมเมอร์ไปประมาณเดือนหนึ่งที่เขาจะไม่ได้เจอกันเขาร้องไห้เลยนะคิดถึงเราต้องซื้อตั๋วพาไปไม่งั้นเรากลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าพี่เขาหายไปไหนเคยเป็นคนที่เขาไว้ใจที่สุดวันนี้ไม่มีไม่อยากให้เขาเหงาก็เลยพาไปให้เขาเห็นเวลาขากลับนี่เศร้ามากเวลาต้องแยกกลับเพราะเราต้องไกลแล้วพี่เขาต้องเรียนต่อก็ซึมเลย น้องกันจำความรู้สึกตอนนั้นได้ไหม กันก็จำได้อยู่ครับตอนโตขึ้นมาเด็กๆผมจะติดพี่มากผมดูหนังเล่นเกมกับพี่ทุกอย่างไปโรงเรียนด้วยกันพอเขาไปผมก็ร้องไห้ผมก็คิดถึงครับตอนนี้พี่ปุณอยู่ที่โรงพยาบาลต่างจังหวัด นุสบาใช่เพราะเขาเป็น extern ปี 6 แล้วจังหวัดจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามที่เขาจับฉลากกันพอ intern ก็อยู่รามาพอ extern ก็จะถูกส่งออกไปพูดง่ายๆเหมือนฝึกงานให้ไปอยู่ที่จังหวัดด่านนี้จังหวัดนั้นเวียนไปเรื่อยๆที่ละ3 เดือนก็ไม่ได้กลับบ้านเลยเพราะต้องอยู่หอที่โน่นทำงานที่โน่นแล้วก็รักษาจริงเลยก็หนักเหมือนกันแล้วเราไม่ได้เจอหน้าเขาเลย ไม่ชอบวงการบันเทิงเหมือนคุณแม่บ้างหรอ กัน ไม่ครับไม่ชอบ เห็นว่าทุกวันนี้มีโครงการช่วยเหลือคนด้วย นุสบา ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกของเขาอีกเรื่องหนึ่งบังเอิญได้ไปต่างจังหวัดกันพ่อแม่ลูกไปทางใต้ ที่พังงาเขามีโอกาสได้เข้าไปที่โรงเรียนหนึ่ง ซึ่งเราก็เพิ่งรู้ว่าโรงเรียนจะมีเด็กๆประมาณ100กว่าคนเราเองก็อยากให้เขาได้รู้จักการช่วยเหลือสังคมได้รู้จักการแบ่งปันทำตัวให้มีประโยชน์ต่อสังคมก็พาเขาเข้าไปดูและซื้อของจากเด็กๆเป็นลูกบอลกับรองเท้า กันคุณพ่อเขาเคยไปออกงานที่พังงาโรงเรียนวัดบ้านม่วงผมก็ชวนเขาไปค้างผมชอบเตะบอลเอาลูกบอลไปให้เขาเด็กบางคนเขาอาจจะซื้อไม่ได้พอผมไปเจอกับน้องๆเจอกับครูใหญ่ผมคุยกับน้องๆเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้กินข้าวเที่ยงเขากลับบ้านไปกินข้าวเย็นเพราะเด็กป.6 ขึ้นโรงเรียนเขาจะไม่จ่ายค่ากินข้าวตอนเที่ยงเขาต้องเอาตังค์ซื้อเองแล้วเขาก็ไม่ค่อยมีอาหารกินผมก็เลยเปลี่ยนจากเตะบอลการให้เด็กกินข้าวมีความสำคัญมากกว่าผมคุยกับคุณพ่อแล้วเราจะเอาไก่เป็ดสัก100 ตัวไปให้เขาให้เด็กเลี้ยง เด็กได้เรียนเรื่องการทำเกษตรกรรมเพราะที่นั่นเขาก็มีสอนเกษตรกรรมอยู่แล้วผมก็ให้เด็กเขาเรียนไก่ด้วยแล้วเขาก็ได้ไข่จากไก่100 ตัวเขาจะได้ไข่สัก70 ฟองให้เขากินไข่เจียว หรือเขาจะมาทางสายการเมืองเหมือนคุณพ่อ นุสบาคงไม่หรอกเหมือนเขาออกมาเองว่าถ้าอย่างนั้นก็ควรจะแบ่งปันก็มีคนถามเขาว่าถ้างั้นก็เอาเงินไปบริจาคเขาสิเขาก็บอกว่าถ้าให้เงินไปถ้าหมดแล้วทำอะไรต่อต้องให้เขารู้จักพึ่งพาตัวเองได้ถ้าเขามีไก่ไข่เอาไปขายได้ก็สามารถเอาเงินมาซื้อข้าวต่อยอดได้ไก่ก็จะออกไข่ไปเรื่อยๆมีลูกพัฒนาต่อไปเป็นโครงการเกษตรพอเพียงเราก็เลยสนับสนุนที่พังงาอาจจะเป็นโรงเรียนแรกที่เขาคิดเองถ้ามีโอกาสอยากชวนให้คนโน้นคนนี้ทำแบบเราก็ได้ไม่ต้องมาผ่านเราหรอกเด็กน่าสงสารจริงๆรองเท้ายังไม่มีใส่เลยเดินเท้าเปล่า ข้าวกลางวันน้องไม่ได้กินกีฬาก็เล่นเท้าเปล่าลูกบอลก็มีไม่กี่ลูกเราก็เลยคิดว่าถ้าในโรงเรียนเขาจัดให้เด็กมาทำประโยชน์มาหัดเลี้ยงไก่ก็ได้มาทำเกษตรแบบพอเพียงพอเพียงเล็กๆหลังโรงเรียนเลิกเด็กก็จะโตกันมาเห็นคุณค่าของสิ่งที่เขาสร้างมาโดยที่น้องกันเขาเริ่มที่นี่ก่อนถ้ามีโอกาสก็อยากทำต่อไป เรื่องที่ทำให้ผวาแล้วตื่นกลางดึกก็คือเรื่องที่คุณพ่อเสีย นุสบา ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องผ่านช่วงนั้นไปคนที่เรารักโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่แต่ของนุชนี่กระทันหันแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดขึ้นในช่วง2 ปีที่แล้วคุณพ่อเป็นหลายโรคมากเบาหวานล้มแล้วมีเลือดคั่งในสมองนิดๆเรื่องปอดหัวใจต้องทำบอลลูนพร้อมกันไปหมดเลยช่วงปีนั้นซึ่งก็เข้าๆออกๆโรงพยาบาลอยู่เป็นปีๆเลยก็ค่อนข้างเหนื่อยตอนนั้นน้ำหนักลดลงไป 5-6 โลเลยสุดท้ายแล้วผ่านไปปีหนึ่งเขากลับมาได้แข็งแรงเลยเราก็โอเคมันผ่านไปแล้วมรสุมครั้งนั้นมาวันหนึ่งได้รับโทรศัพท์จากคนที่บ้านเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขาบอกว่าพ่อเป็นอะไรไม่รู้พูดไม่ได้คนที่บอกว่าเขาล้มแล้วยังไงทำไมพูดไม่ได้เกิดอะไรขึ้นคือเขาเดินออกมาจากบ้านแล้วลื่นตรงระเบียงเท่านั้นเองแล้วก็ล้มแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรคิดว่าหัวโนยังกลับมาทานข้าวได้ปกติตอนนั้นเกิดประมาณ 11 โมงเที่ยงแล้วก็ 5 โมงเย็นเขาโทรมาบอกว่าพ่อพูดไม่ได้เราก็รีบขับรถไปเราก็ไม่คิดว่าจะกระทันหันฉับพลันขนาดนั้นพอไป 5 โมงเขาก็นอนนิ่งไม่รู้สึกตัวอะไรเลยเราก็ช็อกมากตรงนั้นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ได้เจอหน้าเขาแล้วคุยกับเขาเห็นเขาหลับตาแล้วน้ำตาไหลมาข้างๆเราก็นึกว่าเขาหลับไปพอรถพยาบาลมาก็พาเขาเข้าโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าเขาคงไม่ได้กลับมาอีกแล้วให้ทำใจนุชนี่นั่งกองลงไปกับพื้นที่โรงพยาบาลลุกไม่ขึ้นยามต้องเข้ามาช่วยกันมันเร็วมากกระทันหันมากไม่คาดคิดเลยจากที่ดีๆอยู่ภายใน 3 ชั่วโมงสิ่งที่นุชต้องเจอคือมันค่อนข้างช็อกแล้วเขาเสียไปตอนนั้นก่อนที่จะมาที่โรงพยาบาลตอนที่เขาหลับไปก็คือในแขนของเราที่เราพยายามยกเขาขึ้นมาจากที่เขาลุกไม่ได้ไม่ทำอะไรแล้วนอนอยู่เฉยๆเขย่าก็ไม่รู้สึกแล้วมันเป็นภาพที่ติดตามากจนถึงทุกวันนี้ทุกๆตีสี่เราจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะมันเป็นเวลาที่เขาจากไปก็แปลกเหมือนกันเป็นปีๆเลยก็เป็นเรื่องที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับทุกคนต้องเตรียมใจแล้วก็ต้องซ้อมความสูญเสียไว้บ้างหลังจากคุณพ่อเสียไม่รับละคร2 ปี นุสบาจากช่วงปีนั้นมันเป็นปีที่ยากลำบากจากเรื่องคุณพ่อเรื่องอื่นๆอีกด้วยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีเรี่ยงแรงในการทำงานเหมือนมันขาดพลังทั้งที่พี่ๆเพื่อนๆชวนให้กลับมาเล่นละครแต่นุชก็ต้องบอกเขาไปว่านุชเล่นไม่ได้จริงๆไม่รู้ว่าทำไมเขาเข้าใจหมดเลยว่าเป็นเพราะอะไรก็ถึง2 ปีซึ่งเราไม่ทำอะไรก็อยู่กับลูกและครอบครัวลูกๆเขาก็เห็นเขาก็อยากให้เรากลับมาทำงานมันจะดีกว่าช่วงจังหวะนั้นเมื่อปีที่แล้วพอดีว่ามีซีรีส์ติดต่อมาก็รับเล่นไปตอนแรกก็ว่าจะไม่เล่นแต่ก็ลูกทั้งสองอีกนั้นแหละบอกว่าแม่กลับไปเล่นเถอะขอร้องเขาอยากเห็นเราในแบบเดิมแล้วเขาก็ให้กำลังใจเรามาตลอดก็เพิ่งจะกลับมาทำงาน